สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาจังหวัดอุดรธานี จะมาพาเยี่ยมชมศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีกันครับ
และเก็บแบบสอบถามค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่าหรือว่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บเกี่ยวแบบสอบถามงานวิจัย แล้วก็จะพาชมบรรยากาศของศาลเจ้าปู่ย่าหรือว่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจังหวัดอุดรกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นอกจากนี้นะคะยังมีร้านค้าต่างๆ ที่เปิดให้ผู้เข้าชม เช่าชุดหรือว่าซื้อนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และยังมีให้อาหารปลาคาร์ฟอีกด้วยนะคะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรธานีเชื้อสายจีน ให้ความเคารพนับถือมายาวนาน เป็นจุดศูนย์รวมการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมวิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของพี่น้องชาวเชื้อสายจีน และเป็นพื้นที่ให้พักผ่อนหย่อนใจที่ที่มีผู้คนใช้ประโยชน์มากมายหรือทำกิจกรรมอย่างอื่น เพื่อพักผ่อนคลาย นอกจากนี้นะคะ ภายในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานี ถูกออกแบบเป็นกลุ่มอาคารประกอบไปด้วย อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคารพิพิธภัณฑ์คุณธรรม อาคารการเรียนรู้ หอประชุมปรีชาชัยรัตน์ และยังมีสำนักงานตำหนักเทพเจ้าสามองค์ ห้องอาหารมงคลและร้านค้าต่างๆค่ะ และนี่คือบรรยากาศของมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าที่เราได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม จึงเก็บภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆ มูลนิธิมาฝากทุกคนให้ได้รับชมกันค่ะ